ก็คือวันนี้ผมจะเอาโมจิตื่นไปล่าค่าหัวนะครับผมนะซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ที่ทำกันอยู่แล้วนะครับผมก็ แต่ก็คิดตอนนี้สายเกินไปแล้ว แต่ก็ได้อยู่เรียบร้อยโอเค โอ้โห แบบแล้วแบบนี้ตายมีแน่นอนครับผมโอเค
โอ้แม่ง นี่มัน speed wagon ลงตู้ emerald ก็ไม่มี เพชรก็ดันหมด ทำยังไงดีวะ
เฮ้ยวันไดทำไมนายไม่มาเติมร้าน Maru Shop ล่ะ ตอนนี้เขามีบริการกด game pass rate 10แล้วนะเว้ย ไม่ว่าจะเป็น emerald ใน All Star ผลปีศาจใน map King Legacy กับ Blox Fruits ก็เช่นกันนะ หากสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปแล้วนะ ไปเติมกันได้เลย โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมนะโยม Shiro Kung ผมจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะใครที่เข้ามาด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นกำลังใจให้ผมนะกดไลค์กดติดตามผมมาตลอดนะครับนะใครเข้ามาด้วยก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจที่ดีนะโอเคนะครับวันนี้มาอยู่กับคุณวัดได้นะครับผมสวัสดีครับ
โอ้ใช่ครับผม สวัสดีครับ
โอเคก่อนเข้าเนื้อหาประเด็นคลิปนี้นะต้องบอกก่อนว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดเสียงดังนะครับหรือว่าอาจจะพูดน้อยๆเพราะว่าผมไออยู่นะครับนะตอนนี้เดี๋ยวคอมันไม่รู้สึกเป็นอะไรไม่รู้ครับนะก็มันไอครับผมนะก็อาจจะพูดน้อยๆนะครับอาจจะมีไอบ้างก็ขออภัยนะครับผมนะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละนะครับผมและก็ถ้าเกิดผมจะไม่ตะโกนนะคลิปนี้ถ้าไม่จำเป็นนะครับผมถ้าไม่จำเป็นนะประมาณนี้โอเคนะครับผมนะเข้าเรื่องเลยก็คือวันนี้ผมจะเอาโมจิตื่นไปล่าค่าหัวนะครับผมนะซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้วิธีทำกันอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถไปดูวิธีทำกัน ใน YouTube ได้เลยนะครับผมนะเพราะว่าผมไม่ได้สอนทำนะครับแล้วนี่ทำมาครบแล้วนะครับก็ถือว่าใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับผมนะก็ผลโมจิตื่นจะโกงแค่ไหนยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับนะวันนี้จะเล่นกับมัตซุป V1 เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำ V2 นะครับแล้วก็ไอจะใช้สไปกี้ไทเทนในการดึงมา combo นะครับผมประมาณนี้นะโอเคแล้วคาบูชะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันในเซิร์ฟรวมกันได้เลยครับไปครับคุณเจ
ครับผม
A few moments later.
ไปสู้เปล่ายังไงเราจะสู้เราไหมยังไง เฮ้ยยิงมาอย่างนี้ตัดสินใจแล้วโอเค เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนนะ เอาแล้วครับจังหวะนี้คอมโบไปตึงๆครับผม แล้วก็ปึ๊บปึ๊บโอ้โหที่รักไม่โดนเลย โดนไหมวะ ไม่น่าโดน โอเค เฮ้ยทำอะไรของผมเนี่ยผมน่าจะ skill V ว่ะ แต่ก็คิดตอนนี้ก็สายเกินไปแล้ว แต่ก็ได้อยู่เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนหมัดให้เขาดีกว่าว่ะรู้สึกว่า <laughs> เล่นหมัดนี้มันโกงไปว่ะเดี๋ยวเอาไอ้เนี่ยหมัดซุปให้เขาก่อน เอ้า มาจะ combo นะขอโทษนะครับ ปึ๊บหลบ โอ้โหจังหวะนี้ อู่ไม่ได้เว้ย โอ้โห แบบแล้วแบบนี้ตายมีแน่นอนครับผมโอเค โอ้ยผล OP จริงจโมจิ มาอันนี้เราเล่นหมัดซุปนะครับเอ้ยเขาเปลี่ยนเหรอเปลี่ยนมาเล่นกับเราใช่ป่ะ ยิงมิสไซล์อ๋อไม่ใช่ นี่ครับ combo แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยทุกคนดู นี่ครับทุกคนดูครับ แล้วมงโอ้ยมงไม่โดนโอ้โหมงโดนแน่นอนน่าจะปิดได้เลย ทุกคนดูดิเชี่ยโคตรโกงอ่ะดูดิโอ้โห โอ้โห OP เกินโมจิไวขนาดนี้ โอ้โยรูด้วยโอ้โหเอาแล้วโยรูแล้วจังหวะนี้ โดน burst damage เลย โอ้โหแล้วจังหวะนี้ยังไงครับบึ้มไม่ตาย โอ้ย เฮ้ยบอยเคนโอ้ยเขียนแตกเขียนแตก เอ้าจังหวะนี้ยังไงครับมงหูมงไม่ได้ ไม่ได้เอาดึงมาจะตายไหม เราดูผลเอาไม่ตายโอ้ นึกว่าตายเมื่อกี้ ปึ๊บหลบโอเคไปเคสหลบครับ ปึ๊บ โอ้โหเอาอีกแล้วครับ นี่ไงโอเคต้องชิปล็อกว่ะโอเคได้แล้ว <laughs> combo กับหมัดซุป โอ้โห ขออภัยครับผมขออภัยนะคือแบบกับหมัดซุปมันยังโกงนะหมัดซุปนี่ถือว่าเป็น basic มาตรฐานสำหรับไอ้นี่นะหมัดซุป V1 นะครับในการแบบว่า combo PP มาตรฐานที่เขาใช้กันนะครับไม่ถึงขั้นโกงเกินไปอะประมาณนี้เขาบอกยอมอ๋อยอมเลยอ๋อ 30M โอ้โห อ๋อเขาบอกยอมเลยอ๋อเขา30 ล้านเขาบอกเขายอมเลยนะครับ <laughs> เฮ้ยผลมันโกงจริงทุกคนผลโคตรโกงเลยนะครับเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปแบบเราผลโกงจริงไหมโมจิตื่นนี่ meta ใหม่แน่นอนอาจจะโดน nerf ด้วยนะครับขอให้มันโดน nerf ก็เถอะจริงเพราะว่าเท่าที่ผมไปลองเจอมาแล้ว <laughs> คือแบบว่ามันโกงแบบโกงจริงๆนะครับโกงแบบไม่มีอะไรกั้นเลย เฮ้ย โอ้เอาอีกแล้ว เดี๋ยวมงครับเรียบร้อยครับผมหัวเน้นๆเลย headshot เฮ้ยเห็นแต่อุ้ยเกือบ ไปเปิดก่อนเขาหลุดดูดนานจบเลย ยิง missile ไป โอเคครับผมจังหวะนี้ ระยะแบบนี้ไม่น่าพลาด หมุนหมุนชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนอุ้ยโอ้โหพลาดเฉยเลย พลาดนิดเดียว พลาดนิดเดียวเองไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพอแก้ตัวใหม่ได้ยิง missile ดักโอ้โหไม่เข้ามา เฮ้ยสวนโอเคเรียบร้อย โอ้ยโกงเวอร์เลยอ่ะไอ้เจ้าคนนี้ อุ้ยไม่โดน โหตามจับไปโดนทุกคนดูดิความโกงของมัน ล็อกกลางอากาศผมไม่ได้น่าจะทะลุเคนไม่เยอะ นี่ครับแล้วก็ล็อกต่อ นี่คือแบบว่า เคนแบบว่าเปิดไม่ได้เลยนะถ้าเกิดเปิดเคนนี่คือแตกเลยนะเอาทางนี้ครับแล้วก็เปิดที่หลังโอ้โหมีเคนด้วยเคนหนาแน่นอนนะระดับนี้เขา30 ล้านนะ บุ้มอ้าวกดพลาดไม่เป็นไรครับเราได้อยู่ นี่ครับทุกคน เนี่ยปล่อยเลยเนี่ยทุกคนไอ้เชี่ยโคตรโกง ไม่รู้จะโห พูดคำไหนแล้วอะจริงๆคือแบบ มันโกงแบบโกงมากๆเลยทุกคนโอ้ย อุ้ยดาบใหม่ว่ะกิทัศน์เอาเรื่องแน่นายน่ะ อุ้ย อันนี้สายอะไรน่ะ สายผลเหรอ <laughs> โดนแล้วกิทัศน์เจ้าโดนแล้ว เอาไปไหนวะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เกินไปเป้า เกินไปมูวี่
บอกแล้วมันโกงไอ้เจ้าผลเนี่ย
ขออนุญาตเล่นสกายได้ไหมครับ
เฮ้ยโอ้โห
คุณขึ้นมาดิ
ได้เข้าใจแหละผลมันโกง แต่ไม่ขนาดนั้นดิโอ้โหกิทัศน์เอาเอ้ยโดนเฉย
เฮ้ย อ๋อ
มือทองไม่อยากมือโดนเฉยเลย
Why you hacker Why you use hack
โดนเฉยเลย เฮ้ย
โอ้ย
มงโดนเฉยเลย
มงโดนนี่ครับกินหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเหลือ 400โอ้ยเลือดเหลือ400แล้วขอโทษครับพี่ผมไม่ต้องไปแล้ว
อุ้ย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  เอ้ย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 ซอยตู้อุ้ย
ผมขอโทษครับพี่ อันนี้
missile ระเบิด missile
อ๋อ ดีไซน์มันกดหลบได้อย่างนี้นี่เอง โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 พุ่ง ปัดลง
เฮ้ยเอ้า
ชิบหายแล้วกินหมด
เรียบร้อย อุ้ยสวยสวยจริงเมื่อกี้โซลิดตัวแล้วจับเอี้ยโอ้โห
แต่แย่ว่ะดาบเบามาก
โอเคครับผมก็ <laughs> สำหรับวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมนะก็อาจจะพูดไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ครับนะก็พูดไปไอไป <laughs> นะครับโอเคก็มีประมาณนี้สำหรับโมจิตื่นนะครับโกงมากโคตรโกงแอดมิน nerf เหอะนะครับเล่นแล้วแบบโอ้โหโกงจริงนะครับแล้วก็ไปเจอมาครับตัวละนะครับโดน combo แบบ one shot ตายอะหาตายโหงเลยนะครับคือแบบมันโกงแบบโกงมากนะครับใช่ไหมชินอนใช่ไหมมันโกงมากเลยผมโมจิ
พอแล้ว จริงๆพี่แม่งโกงจัดไอ้เหี้ยเกรียนชิบหาย
โกงแบบโกงจริงนะครับแล้ววันนี้กิตทัศน์นะครับท่านกิตทัศน์กลับมาใช่ป่ะนี่กลับมาชั่วคราวหรือว่าเอากิตทัศน์กูไปใส่แล้วเอา
พิมพ์บล็อกว่าง
ขี้เกียจเล่นนะเราบอก
อ๋ออันนี้คือกลับมาฟาร์มอัปเดตใช่ไหมหรือยังไง
ฟาร์มเฉยฟาร์มเฉย
อ๋อฟาร์มไม่เฉยนะครับแล้วท่านกิตทัศน์ก็ได้กลับมาหลังจากที่เขาไม่ได้ออกคลิปผมมาประมาณ 4-5 เดือนนะครับโอเคก็ขอบคุณกิตทัศน์มากนะครับที่วันนี้มาออกคลิปนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมโคตรโกง